สวัสดีค่ะ พี่น้องแดดแดดอยู่สตึกนะคะ ใต้ฮ่มไม้ถ่ายวิดีโอกันยาย เบิ่งพี่น้องแดดขนาดใด อยู่ในสวนอยู่ในฟาร์มอยู่ในทุ่งนา อยู่ใต้ต้นไม้ พู้นล่ะ หาแดดแดดแดดพี่น้อง ลืมตาก็บ่ขึ้น บ่ได้ถ่ายวิดีโอหลายมื้อแล้ว เห็นบ่พี่น้อง ต้นไม้ใช่สิใหญ่อีก5 ปีก็สิใหญ่พี่น้อง เอามันไก่ผู้ใดยาย นี่ ไก่น้อย ตัดเชือกตัดหยังนะ โอ้ยพี่น้องฮ้อนฮ้อน แดดหลาย ไถหดนาแล้วพี่น้อง ปีนี้ทำนาเองนะคะ ปีนี้ทำนาเองนะคะ เห็นบ่พี่น้อง ต้นไม้ต้นใหญ่ๆเป็นฮ่มหลายหลาย ทำความสะอาดทั้งวันนะคะ มาดามอยู่สตึกนะคะอยู่กับคุณย่า คุณย่าไม่ค่อยแข็งแรง ไม่ทำความสะอาดเบิดมื้อพี่น้องขยันมื้อนี้ขยัน ขยันเป็นวันๆนะคะ หมากม่วงกะสุกเฮิมๆ พี่น้อง ต้นหมากลิ้นฟ้า ต้นแคป่า โอ้ย อีกจักบ่หลายปีก็ได้กินเห็ดแล้วพี่น้อง มันก็จะเกิดอยู่แถวนี้แหละ ในป่านี่แหละพี่น้อง มีความสุขแบบบ้านๆนะคะ พี่น้อง โอ้ย เฮ็ดคิ้วอันซ่าเสียพี่น้อง ผ้าปิ่นผ้าหักเลย โอ้ย ปวดขา ง่วงนอนแล้ว โอเคนะคะ ลมพัด สินอนเว็นก่อนพี่น้อง นอนใต้ต้นไม้ใหญ่ ในสวน ม่วงก็สุกๆ กินจนจุกพี่น้อง มาดามอยู่บ้านคนเดียวนะคะ อยู่ในสวนคนเดียวนะคะ บ๊ายบาย เจอกันใหม่นะคะ บาย